โอ้ กระทะร้อนแบบนี้เลย
นั่งก่อนเลย
อันนี้เมนูอะไรครับ
อะไรครับ
เมนูอะไรครับ
หอยทอดทะเลครับผม
หอยหอยทอดทะเล
ทอดทะเลกระทะร้อนครับ
ครับ หอยทอดทะเลกระทะร้อนนะครับที่เห็น ไข่ช่ำๆเลยนะทุกคน อ้าวกระทะร้อนยังไงเดี๋ยวดูครับ โอ้ กระทะร้อนแบบนี้เลย
กินร้านนี้เหรอ
โอ้ สุดยอดครับนี่ในร้านคนเต็มเลยนะทุกคน แวะมากินกันได้ครับเครื่องแน่นครับร้านนี้